ทำไมเธอถึงได้ปล่อยตาเอกไปไม่ห่วงตาเอกบ้างเลยเหรอ
หนูเป็นห่วงจิตใจลูกชายหนูนะคะ เจ็บแผลเดี๋ยวก็หายแต่ถ้าเมียหายนี่เจ็บกว่ากันเยอะ อีกอย่างไปปรับความเข้าใจตอนที่นิลาออนกำลังรู้สึกผิดเนี่ยโอกาสคืนดีกันก็สูงแถมโอกาสได้หลานนี่ก็สูงนะคะคุณแม่
เออ เล่เล่ วางแผนเก่งเหมือนกันนะเราเนี่ย คงจะได้จากฉันไปเยอะเลยสิท่า
หนูก็แค่ครูพักลักจำค่ะ
อันนี้คุณประหลัดเรื่องสาวๆน่ะไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวย่าหาให้เพราะย่าน่ะรู้จักคนตั้งเยอะตั้งแยะแล้วมีคนพร้อมที่จะให้คุณประหลัดรู้จักอีกเยอะเลยนะ
ขอบคุณคุณย่านะครับที่เอ็นดูผม
จ้า เออนี่เนื้อบุญที่เธอฝากของกับตาเอกไปบอกว่าให้หนูออนน่ะมันคืออะไรเหรอ
อย่า อย่าเข้ามา ไป ออกไป
คุณคุณ
ฉันกลัวแล้วไม่
คุณคุณนี่ผมเองนี่ผมเองผมเอกภพไง ผมไม่ทำอะไรคุณหรอก
คุณ
ทีหลัง คุณอย่าทำแบบนี้อีกนะ อย่าไปไหนมาไหนโดยที่ไม่มีผม คุณรู้ไหม ผมคิดถูก ที่มานอนกับคุณที่นี่ ผมคงเสียใจไปตลอดชีวิต ถ้าเกิดเรื่องร้ายขึ้นกับคุณ ผมสัญญานะ ว่าต่อจากนี้ ผมจะไม่ให้คุณห่างสายตาจากผมอีก
น้ำผลไม้มาแล้วครับ
แต่ฉันไม่ได้สั่งนะคะ คุณเอก
คุณมาได้ยังไง
ก็ผมขับรถมาหาคุณนะสิ คุณใจร้ายมากเลยคุณรู้ไหม หนีมาทั้งทั้งที่ผมยังเจ็บอยู่
ฉันรู้สึกผิด ที่ฉันทำให้คุณต้องเจ็บ
ถ้าคุณรู้สึกผิด คุณก็ต้องอยู่ดูแลผมสิ แล้วนี่คุณคิดจะหนี แต่ดันมารีสอร์ทที่เราเคยมาฮันนีมูนกันเนี่ยนะ
ก็ฉันไม่ใช่คนเที่ยวบ่อย ก็เลยไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนไงคะ
คราวหน้าคุณอย่าทำแบบนี้อีกนะ ไปไหนโดยที่ไม่บอกกล่าว ผมเป็นห่วง
คุณเอก คุณเป็นอะไรคะ
อ๋อคือ เจ็บแผลนะครับ
ให้ฉันบอกพนักงานพาคุณไปโรงพยาบาลไหมคะ
ไม่ต้องครับ แค่คุณพาผมไปทำแผลที่ห้องคุณก็พอ ผมเอาอุปกรณ์ทำแผลมานะครับ
ค่ะ
โอ้ รีบไปเถอะ
นี่มันอะไรกันคะเนี่ย นี่คุณหลอกฉันเหรอ
ผมไม่ได้หลอก ผมเจ็บจริงๆ ผมไม่ได้หลอกคุณ
ฉันไม่เชื่อ คุณมันเจ้าเล่ห์
เชื่อผมเถอะนะครับ แม้กระทั่งความรู้สึกที่ผมมีให้คุณตอนนี้ ผมก็รู้สึกจริงๆ ผมไม่ได้หลอกคุณ คุณจำได้ไหม ก่อนที่ผมจะหมดสติไป มีอยู่คำหนึ่ง ที่ผมอยากจะพูดกับคุณ แต่ผมก็ไม่มีโอกาสได้พูดมันออกไป
ค่ะ
ผมอยากจะพูดบอกคุณเป็นครั้งแรกตรงนี้ ตอนนี้ ว่าผมรักคุณ เราอย่าหย่ากันเลยได้ไหม
ไม่ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่คุณบอกรักฉันสักหน่อย
ผมมีเรื่องอยากจะบอกคุณ
ไม่ คุณยังไม่ต้องบอก รอให้ฟื้นก่อน ถ้าคุณบอกอะไรฉันจะตั้งใจฟังทุกอย่างเลย
คือไม่ได้ ผมต้องบอกคุณตอนนี้ ผม รักคุณ
ผมไม่เห็นรู้ตัวเลยว่า ผมพูดมันออกไปแล้ว
แต่ฉันได้ยินมันชัดเจน และฉันก็รู้ว่ามันมีความหมายมาก ก็ตอนที่คุณถูกเข็นเข้าห้องฉุกเฉินไป
เพิ่งรู้สึก ว่ารักเธอมากกว่าใคร รักมากเท่าที่ใจทั้งใจให้รัก
แบบนี้จะไม่หย่าแล้วใช่ไหม
คำว่ารักเธอที่รอจนวันนี้ ที่เธอฉันมีอยู่เสมอ ฉันโชคดีที่ฉันได้เป็นคนรักเธอ ไม่รู้สึก ว่ารักเธอลายตอนไหน รู้ก็วันที่ใจทั้งใจมีแต่เธอ คำว่ารักเธอ